นะครับ
จริงอ่ะ โอ้แต่ตอนเด็กๆมันสุดๆเลยนะเออซนแล้วก็แบบ
ที่พูดถึงว่าทำไมถึงตัดสินใจลงการเมืองอีกครั้งเห็นว่าจะเลิกแล้วครับแล้วก็เห็นมาอยู่กับพรรครวมแผ่นดินนะครับ
คือ เราก็ต้องยอมรับความเป็นจริงนะครับว่าผมลงสมัครสสมา2รอบเนี่ยก็ แพ้ทั้ง2ครั้งในนามพรรคประชาธิปัตย์ นะครับแล้วก็เลยมีความคิดในส่วนตัวระยะหนึ่งว่ามันน่าจะพอแล้วนะครับสำหรับการเมืองใหญ่ เพราะว่าโดยหลักการเนี่ยเราเจตนารมณ์แล้วก็อุดมการณ์เราเลยเนี่ยเราพยายามที่จะมุ่งมั่นในการที่จะหาแนวทางยกระดับแล้วก็พัฒนา คุณภาพชีวิตตลอดจนโครงสร้างพื้นฐานและชีวิตความเป็นอยู่ตลอดจนความปลอดภัยให้กับเมืองเชียงใหม่ นะครับก็หันไปทำกิจกรรมทางมูลนิธิ นะครับช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ในทางอ้อมแล้วก็ทางตรงด้วยเช่นในช่วงของโควิดที่ผ่านมาเนี่ย ก็ในนามของประธานมูลนิธิกองทุนเพื่ออนุรักษ์ดอยอินทนนท์เราก็ทำการแจกข้าวสารไป 25,000 กิโล นะครับไข่ 200,000 ใบผัก 80,000 กิโลน้ำดื่ม 2-3 แสนขวดนะครับหน้ากากนี่เป็นแสนอันแล้วก็อื่นๆอีกมากมาย มีการประสานเอาอุปกรณ์ทางการแพทย์เข้ามานะครับเป็นเครื่องทำออกซิเจน50ตัวล่าสุดก็ประสานทางมูลนิธิปอเต็กตึงนะครับเพื่อที่จะนำอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลสวนดอกมูลค่าก็10,500,000 บาท ต่างๆเหล่านี้อีกเยอะแยะฮะที่ทำมาโดยตลอดนะครับเพราะคิดว่ามันเป็นบทบาทที่เราทำได้โดยอิสระแล้วก็อาศัย พรรคพวกเพื่อนฝูงในการที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับเมืองเชียงใหม่ ก็มีความสุขกับตรงนั้นไปแต่ด้วยจังหวะแล้วก็ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันทางการเมืองเนี่ย มันค่อนข้างที่จะมีความพลิกผันค่อนข้างเยอะนะครับหลายพรรคก็ได้มาการประสานมาในช่วงจังหวะเวลานั้นเนี่ยเราก็ถอดใจละ แต่ได้มีโอกาสก็เลยปฏิเสธไปทุกพรรคฮะไปกลับเข้ามาทำงานการเมือง นะครับกับพรรครวมแผ่นดินเพราะว่า ทางท่านประธานที่ปรึกษาพรรคเองเนี่ยเป็นคนเมืองจริงๆเลยนะครับคนเชียงใหม่เพราะนั้น แล้วก็แม้กระทั่งทางท่านหัวหน้าพรรคนะครับแล้วทุกคนเนี่ยก็รวมใจกันรวมแผ่นดินกันรวมแผ่นดินคนเมืองเราเนี่ยเพื่อที่จะทำยังไงก็ได้นะครับเพื่อที่จะให้เชียงใหม่เกิดการเปลี่ยนแปลง เราจะทำยังไงก็ได้เพื่อที่จะให้เชียงใหม่นะเกิดการพัฒนานะครับด้วยความเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตและโครงสร้างพื้นฐานของเมืองเชียงใหม่ให้เดินหน้าให้ได้นะครับเพราะนั้นเป้าหมายเราก็คือต้องการ ขับเคลื่อนผลักดันนะครับงบประมาณต่างๆเข้ามาพื้นที่โดยการที่จะไปรับสนับสนุนเชียงใหม่นะยังไม่ได้ขยับอะไรเลยทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิม นะครับตรงนี้ก็ยังมากี่รอบแล้วศึกษากันมาหลายครั้งจะย้ายสถานที่นะครับไปทั้งทาง แต่สุดท้ายเองเนี่ยก็ยังไม่ได้เริ่มเลยในขณะที่ทางภาคอีสานบางจังหวัดเนี่ยมีไฟบินไม่ถึง100แต่สนามบินใหญ่กว่าเชียงใหม่อีกอะนะครับเที่ยวบินนะครับแต่ก็ไม่ได้มากแต่สนามบินไซส์ใหญ่กว่าเราถึง2เท่าอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น ในเมืองหลักๆเนี่ยเขาจะมีการวางแผนเพื่ออนาคตและมีการก้าวอย่างก้าวกระโดดนะครับเพราะฉะนั้นชายแดนเราเองเนี่ยมีติดกิ่วเขาวอกเนี่ยก็เปิดเปิดปิดปิดปีนึงก็ไม่กี่พันล้านในขณะที่ทางอีสานเนี่ยด่านการค้าชายแดนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ เชียงใหม่มีความต้องการในการที่จะเติบโตแต่ด้วยในการบริบททางการเมืองมาเนี่ยเราก็ต้องยอมรับครับว่า